สวัสดีท่านผู้ชม พบกันอีกเช่นเคยนะครับ ทางช่องเลขเด็ดคนดวงเฮงนะผู้ชมเนาะ วันนี้เรามาอยู่ที่ วัดบ้านหลักนะท่านผู้ชมเนาะอยู่กับเจ้าแม่ตะเคียนทองนะครับ หลายองค์เลยทีเดียวนะท่านผู้ชม เดี๋ยวเราไปขอตัวเลขสามตัวตรงๆด้วยกันนะครับท่านผู้ชมเนาะ หากคุณชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์กดแชร์ให้ทางช่องของเรา พบกันบนช่องเลขเด็ดคนดวงเฮงนะผู้ชม เดี๋ยวเราไปขอตัวเลข ขอโชคขอลาภกับเจ้าแม่ตะเคียนทองได้เลยนะครับท่านผู้ชมเนาะ ว่าเราจะมองเห็นตัวเลขตัวไหนนะผู้ชมเดี๋ยวเราไปส่องด้วยกันนะครับ เดี๋ยวดูไปด้วยกันนะครับคุณผู้ชมว่าเราจะมองเห็นตัวเลขตัวไหนนะครับคุณผู้ชม
ห้า
ห้ากับอะไร ไหนห้าอยู่ตรงไหน
นี่
ห้าอยู่ตรงนั้น
นั่นมีเลขอะไร มันห้าเก้า
เหมือนห้าเก้าบ่ เป็นกี่ตัว สองตัวหรือสามตัว มองไปด้วยกันก่อนนะครับคุณผู้ชมเนาะ ตอนนี้เลขที่เห็นก็คือห้าเก้านะครับคุณผู้ชม เป็นสองตัวป่ะ
เห็นตรงนี้
ไหนเลขห้าอยู่ตรงไหนชี้ใหม่สิ
นี่
เลขห้าอยู่ตรงนี้ไหนเลขเก้าอยู่ตรงไหน
นี่อยู่ข้างหลังเลย
เลขเก้าอยู่ข้างหลัง ก็เป็นห้าเก้าเก้าห้านะครับคุณผู้ชม ก็ลองส่องไปด้วยกันนะครับว่าเราจะเห็นเลขเหมือนกันหรือเปล่า หากใครมองเห็นไม่เหมือนแอดมินก็อย่าลืมคอมเมนต์เข้ามาล่างคลิปนะครับมาพูดคุยกันนะครับคุณผู้ชม ตัวเลขที่เราเห็นก็เป็นห้าเก้าเก้าห้านะคุณผู้ชมเนาะ มีมีตัวอื่นอีกไหม เราเห็นแค่สองตัว เห็นเห็นสองตัวป่ะ
ครับ เห็นแค่สอง
เห็นห้าเก้าเก้าห้านะครับคุณผู้ชมเนาะ หากคุณชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ กดแชร์ให้ทางช่องของเรานะครับ พบกันบนช่องเลขเด็ดคนดวงเฮงนะคุณผู้ชม อย่าลืมคอมเมนต์ เข้ามาล่างคลิปนะครับว่าท่านผู้ชมเห็นเลขตัวไหนบ้างนะครับท่านผู้ชม เห็นไหม เป็นตัวไหน มีกี่ตัว มือไม่นิ่งแล้วนะ เห็นไหม ตัวนั้น ตัวนั้นมองไปเหมือนเลขศูนย์เนาะ เห็นแค่นั้นเปลี่ยนไหมตัวเลขเปลี่ยนไหม
ไม่ ยังเห็นห้าเก้าอยู่
ยังเห็นห้าเก้าอยู่ ตัวเลขก็ยังไม่เปลี่ยนนะท่านผู้ชมก็เป็นห้าเก้านะครับท่านผู้ชมเนาะ ห้าเก้าเก้าห้านะท่านผู้ชม อย่าลืมเก็บไปพิจารณาดูนะครับท่านผู้ชมเนาะ ทำไมวันนี้พ่อไม่เห็นตัวเลขนะนี่
นี่เนี่ย ห้าเก้า
อืม
แล้วมันเป็นเหมือนวงกลมตรงนี้แล้วมันก็สะบัดมานิดหน่อย
อืม เป็นห้าเก้าเก้าห้านะท่านผู้ชม ทำไมพ่อเห็นเลขเหมือนเลขสองแล้วตัวนี้ ใช่ไหม หรือไม่ใช่ มาดูดีๆ เห็นตัวอื่นไหม นี่นะตัวนี้มันเลขสองนะ เห็นไหม ที่ตรงล่างมันเลขศูนย์ เนี่ยดูดีๆ เห็นไหม
เห็นไหม
หืม
มันเหมือนเลขอะไรมัน แปดหรือหกวะ จางๆ
มองไม่ออกเนาะ พ่อมองไม่ออก ตกลงเป็นห้าเก้าเนาะ ก็เป็นห้าเก้าเก้าห้านะผู้ชมเนาะ ส่วนเลขข้างล่างก็มันจะเป็นเลขสองเนาะ ใช่ไหม ห้าเก้าสองนะผู้ชมเนาะ ตามสายตาแอดมินนะ ห้าเก้าเก้าห้านะผู้ชมเนาะ ห้าสองสองห้าเก้าสองสองเก้านะผู้ชม สำหรับคลิปนี้เราคงจะตัดจบไว้แค่นี้ก่อนนะครับท่านผู้ชมนะ พบกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ